ไปจ้า ไปลาวใต้กันจ้า Morning อุบลราชธานี นั่งรถมาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ พี่เขาก็จะพาเรามาเล่น zipline ก่อน น่าจะเป็นกรุ๊ปแรกของวันค่ะ ดูโต๊ะเก้าอี้ก็ยังไม่ได้จัดเตรียมอะไร ฝนน่าจะเพิ่งหยุดไปชุ่มฉ่ำดีเหมือนกันค่ะ สดชื่นดี
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่
zipline ครั้งแรกของทุกคนนะคะ
พรุ่งนี้
อันนี้พี่เขาจะสาธิตก่อนแล้วก็มาเตรียมรอเล่นได้เลย
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
พี่อาของเรานะคะ
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่ที่ไหน
ขึ้นไปนี่คือเหมือนทะลุเมฆหมอกออกมา สวยๆอะค่ะ
สิ่งที่ใจเราใฝ่ฝันได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครก็ถูกใจ
ที่เรามั่งค่ะ สาย zipline นี่แกว่งไปมาเหมือนหมูบินเลย
วัน
นะตอนนั้นก็ไม่รู้จะแกว่งขาทำไม
เราเดินทางตามทาง
ทำไมไม่ทำท่าสวยๆเนี่ย
มัน
โมโหตัวเอง
วางมันไป ตอนที่ใจ ถูกสุขที่แท้
พี่ก้อย
อาจไม่มีแม้สิ่ง
น่ารักนะคะ พี่เขาคิดท่าเก่งมากเลยอ่ะ น่ารัก วิวนี่จะสวยมาก สุดลูกหูลูกตาสวยดี
ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้อง ผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถ
ถึงโฮมสเตย์นะคะ เก็บของแพ็คกระเป๋าที่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินป่ากันแล้วค่ะ เดินลุยโคลนไปค่ะ ป่าแรกของเรานะคะ จะเดินผ่านป่ากาแฟไปก่อนนะคะ เดินง่ายๆเป็นพื้นราบนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เส้นทางเดินก็ง่ายๆค่ะ ไม่ได้เดินยากอะไร เดินข้ามลำธาร ข้ามแม่น้ำ ข้ามสะพานไป
ปล่อยใจไปกับเสียงเพลง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่
หลังจากที่ข้ามแม่น้ำมาแล้วนะคะ เราก็เดินทางลาบเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นแบบเหมือนขึ้นเขานิดนึง ในช่วงแรกๆนะคะ ก็เดินง่ายๆค่ะ เป็นทางที่เดินง่ายๆนะคะ เราก็อาจจะมีฝนโปรยปลายมานิดนึง แต่เราก็เดินได้ค่ะ เจอเห็ด เจอธรรมชาตินะคะ ที่มันสร้างสรรค์ขึ้นมา เราก็ดูชม มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ ก็มีความสุขดี ได้ดูธรรมชาติ มันจะมีกลิ่นของไอดินนะคะ กลิ่นฝน กลิ่นต้นไม้ แต่แปลกเหมือนกัน ว่าป่าที่โบลาเวนเนี่ยค่ะ ยังไม่โดนทากเลยสักตัว ป่าบ้านเขาไม่มีทาก หรือว่ามันไม่มีสัตว์ป่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่ะ อันนี้เป็นเส้นทางง่ายๆค่ะ ง่ายมาก จริงๆ เดินข้ามแม่น้ำลำธาร เดินตามพี่เขาไปเรื่อยๆค่ะ พี่เขาพาเราเดินยังไงเราก็เดินไปอย่างนั้นค่ะ เดินไปได้เลย เดินผ่านลำธารค่ะ ถ้าเราเจอลำธารน้ำใสๆ เราอยากจะแวะเล่นก่อนได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กลัวว่าถ้าขึ้นไปแล้วเราจะมืด เราก็นอนเล่นน้ำไปก่อนเลยค่ะ
ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่
เห็นไหมคะ ถึงลานกลางเต็นท์แล้วค่ะ เดินมาง่ายมาก มีเซเว่นค่ะ เขาเรียกเซเว่นดอยนะคะ เซเว่นดอย ซื้อเบียร์ค่ะ ไว้จิบยามเย็นนะคะ อากาศข้างบนหนาวมากค่ะ เย็นๆฉ่ำๆหนาวๆ สดชื่น
เช้าวันใหม่
อันนี้เรามาถึงกันเร็วนะคะ เราก็หลังจากกางเต็นท์อะไรเสร็จแล้ว เราก็เดินชมวิวค่ะ ถ่ายรูปดื่มด่ำกับธรรมชาติไป พอสักพักนะคะ เริ่มมืดนะคะ เราก็จะรวมตัวกันที่เต็นท์ใหญ่ของพี่ไกด์นะคะ มาทานข้าวค่ะ พี่ไกด์เป็นคนทำ อร่อยนะคะ พี่เขาทำอร่อยดี ตอนกลางคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ คืนนั้น ฝนฉ่ำมาก แต่หมอกก็เยอะนะคะ สวยดีค่ะ คุ้ม ที่แน่ๆ ฉันมีปาท่องโก๋กินบนยอดดอย อิ่มท้องแล้วก็เก็บกระเป๋านะคะ เตรียมเดินไปที่น้ำตกโบโลเวนนะคะ
สองแล้วว่ะได้มาสองคนแล้วว่ะ
แต่ว่าทางเดินกลับนี่จะคนละเส้นทางกับทางที่เราเดินมานะคะ เดินลงไปอันนี้ก็ประมาณ 3 กิโลกว่า แต่ทางเดินมันจะชันนะคะ มันก็เดินลงลงลงแล้วก็ลงรัวๆค่ะ มันค่อนข้างที่จะลื่นหน่อยนะคะ ด้วยความที่ฝนมันก็ตกด้วย แล้วหินมันก็จะเป็นแบบหินดินทรายที่มันโดนตะไคร่น้ำเกาะอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
เดินระวังอะค่ะ ลื่นหัวแตกนะคะตรงนี้
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
พี่ก้อยก็
ออกเดินทางไปบนถนน
ค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่ามันเดินยากอะค่ะ
หาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม
คือชันด้วย แล้วก็ มันลื่นค่ะ
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ
ป่าที่นี่ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่
ใครต่อใครเขาถูกใจ
เหมือน ต้นไม้มันจะเหมือนต้นปาล์มที่เราเห็นว่าต้นปาล์มมันจะเยอะ
ทิ้งมันไป ก่อน
ต้นประเภทปาล์ม
ตอนที่ใจ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่
หวั่น ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
มีต้นหนึ่งใหญ่มาก
วางมันไป
รวมพลแก๊งลาวใต้
ที่ใจ
ถึงแล้วค่ะ น้ำตกโบโรเวนนะคะ สวยค่ะ
อาจ
สวยอลังค่ะ น้ำตกมันใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าที่ลงไปนี่คือเปียกนะคะ ก็คือเปียกทั้งตัว ไม่มีตรงไหนที่ไม่เปียกอะค่ะ ฉ่ำค่ะ ฉ่ำมากค่ะ
ลองต้องไปตามสายลมที่มันพัด เก็บความสุขเล็ก
ฉันเห็นเขาขึ้นค่ะฉันก็อยากขึ้นขาฉันก็สั้นทำไมคนอื่นเขาขึ้นง่ายทำไมฉันขึ้นยากจังแต่ฉันก็พยายามนะคะ
เช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามา
หลังจากที่ดื่มด่ำกับน้ำตกแล้วนะคะทีนี้ก็เดินกลับค่ะเดินกลับโฮมสเตย์นะคะขาขึ้นก็คือขึ้นอย่างเดียวนะคะไม่มีแผ่วไม่พักเลยค่ะ ขึ้นอย่างเดียวลงก็ลงรัวๆขึ้นก็ขึ้นรัวๆค่ะ ชันนะคะตรงนี้ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ขาขึ้นไม่ค่อยมีคลิปนะคะเดินเหนื่อยอะค่ะ
ชาติของ
เหนื่อยแต่เดินจบนะคะมันดี วันที่3เดินทางกลับค่ะแต่ว่าพี่ไกด์พาแวะคาเฟ่ระเบิดก่อนค่ะ ดื่มด่ำกับกาแฟแล้วกลับบ้านกันค่ะ ผ่านเหมือนช่องทางธรรมชาติเลยไหมแต่เปล่านะคะมันคือด่านช่องเม็กค่ะ ประทับตา Welcome to Thailand.